Happy New Year จ้าพี่น้องเนาะ สบายดีปีใหม่เด้อ สบายดีปี 2026 เนาะ กับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าจ้า ปาดโถ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็คืออากาศเย็นเนาะ บ่ว่าสิปีเก่าหรือปีใหม่ เฮาก็อยู่กับฮั้วกับสวนคือเก่าเนาะ สาวบุญ สบายดีปีใหม่ว่าสิ สบายดีปีใหม่ว่าดู <laughs> ปีใหม่ละได๋นี่ ปี 2026 แล้วทุกคนเนาะ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ทุกคนมีความสุข เงินไหลนองทองไหลมาเด้อเนาะ ขอบใจเบิดทุกคู่ทุกคนที่อยู่นำกันมาจนฮอดปีนี้เนาะ แล้วก็ขอให้อยู่นำกันปีต่อๆ ไปเด้อทุกคน ปาดโถ มื้อนี้มีแต่เฮาสองคนเด้ออยู่สวน เพราะว่าเขาเจ้าไปงานขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง พอเดือนใหม่ปึ๊บ หลายคู่หลายคนก็เนาะ ตั้งบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ ผูกข้อต่อแขน กินปีหมอกปีใหม่ ส่วนเฮาเด้ บ้านเฮามื้อคืนนี้บ่ได้จัดงอกจัดงานดอกพี่น้องเนาะ พากันนอน บ่ได้อยู่เคาท์ดอกเคาท์ดาวน์จ้า นอนพี่น้อง ช่วงปีใหม่นี่ก็คือหลายคู่หลายคนเดินทางกลับบ้านเนาะ ไปเคาท์ดาวน์อยู่กับครอบครัว เช็คอินอยู่บ้านแซวๆ แต่ว่าเฮาอยู่บ้านอยู่แล้ว บ้านเฮาปีนี้บ่ได้จัดงาน ก็กินข้าวเฮือนไผเฮือนมัน เดี๋ยวมื้อนี้แหละ เฮาสิมากินปีใหม่กันเนาะทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นว่าสวยๆ เฮาสิเฮ็ดอีหยัง ถ้าเบิ่งคนก่อนว่าคนครบบ่ คนเขาเจ้าไปไสเบิด มื้อวานนี้ 31 เฮาบ่ได้เตรียมพร้อม เฮาสิมากินมื้อนี้กัน อันนี้สวนผักอีแม่เฒ่าเด้อ ส่วนคนดูแลนี่ก็มีสาวบุญ อีแม่เฒ่าก็จักไปเคาท์ดาวน์อยู่ไสเนาะ <laughs> อีแม่เฒ่าในงานก็บ่ได้พักจักเทื่อ สาวบุญว่า ลาวออกงานตลอดพี่น้อง บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะ แล้วก็จักลาวไปเคาท์ดาวน์อยู่ไสยังบ่เห็นอยู่
บ่แล้วบุญ บ่แล้วแต่สิว่า
เออ คันบ่แล้วบุญ มื้อนี้เขาเจ้าก็สิเตรียมอันงานขึ้นบ้านใหม่อ้ายแก้วนำละเนาะ งานอันมีหมอลำเรื่องพุ้นนะพี่น้อง อีแม่เฒ่าลาวเมือบ้านแต่มื้อวานทันได้มาอยู่ โอ้ย ปีใหม่แล้วก็มีความสุข อยู่กับสวนของเฮาพี่น้อง เริ่มมีสีเขียวแล้วเนาะ มื้อวานนี้ก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเนาะ เดี๋ยวทุกคนก็ต้องกลับไปสู่งานใหม่แล้วจ้า อันนี้ข้าวโพดทุกคน เบิ่งงัวเข้าสวน งัวก็คืองัวบ่าวหมีเด้อเนาะ แต่ว่าแม่ใหญ่รุ่นลาวเลี้ยงให้ เดี๋ยวสิปล่อยว่างัวแม่ใหญ่รุ่นเข้า <laughs> โอ้ย เจ้ลาวหังก็มาใส่ปุ๋ยมื้อก่อนนะ หมากข้าวโพดนะ เบิ่ง แล้วมันน่ะเข้าทางประตูเหล็ก เพราะว่ามันมีกองขี้ดิน มื้อวานนี่บ่ทันได้สะเนาะ มื้อซืนนี่ มันบ่ทันได้สะ แล้วบัดนี้มันเปิดอาสาอยู่ แล้วงัวมันบูเข้ามา หังก็เอาปุ๋ยมาใส่ ผัดว่าเหลือแต่ตอแกกแซกพี่น้อง มันพวมงามได้นี่ค่ะ เบิ่ง มันก็ตั้งฮู้จักความเนาะ แท้นะ ทั้งๆ ที่หมากข้าวโพดอีพ่อนะ เขียวจนเพียงหัวเข่านะพี่น้อง มันคือเลือกมากินของลาวหวะ จะแม่นพยศ งัวกะงัวแซง มันผัดหน้าแล้งแล หญ้าตามท่งไฮ่ท่งนาหั้นนะ มันเริ่มอึดแล้วพี่น้อง สวนเฮาผัดมีสีเขียว มันอยากบูอยากหยังโลดได้เดี๋ยวนี้นะเนาะ เบิ่งข้าวโพด กินจนว่าทั่วไฮ่เลยนะ บ่มีต้นปอดเลย กัดหน่อยกัดหลายเบิ่ง คันแม่นว่า ถ้าเทียบใส่ความมันหึนน่ะ อยากลาบฮอดงัวพู้นแหละเนาะ บ่ว่าไผเด้อ เข้าสวนไผก็อยากฮ้ายเนาะ เฮาปลูกเฮาก็อยากได้กิน อันนี้มันก็เป็นความที่เฮ็ดอันใดแลงัวแซง จักไผบ่อันนั้นเนาะ ต่อไปนี่คือสิปะละเลยบ่ได้แล้วพี่น้อง สวนนี่มันต้องมีคนเฝ้า เพราะว่าสวนนะมันเป็นฮั้วอันเดียวกันเบิดเนาะ คันแม่นมันเข้าป่องหนึ่งแล้วมันเลาะไปทั่วสวนก็คือเบิด สิปะคือแต่เก่าบ่ได้แล้ว เพราะว่าผักมันเริ่มใหญ่แล้วเด้ โอ้โธ่ เสียดายเด้ ข้าวโพดนี่ค่ะ เบิดสวนอหลีเลยนี่นะ เบิ่ง จะแม่นมันพยศบักคัก บักเขือๆ งามๆ แล้วผักบ้งมันก็กัดอีกนะ สบุนมันมีแต่ฮอยมันกัด ป๊าด ผักบัวอีแม่เฒ่านี่งามอาลีอาลอเนาะ อยู่หน้าบ้านสวนพอดีเลยจ้า สาวบุญผู้ดูแลสวน ตื่นมาก็ไปไผไปมันพี่น้องเนาะ ปีหมอกปีใหม่ก็อยู่คนละแจ สวนของเรานี่ก็ดูแลต่อไป เบิ่ง มันมากินอันกะหล่ำดอกหั้นนะ เกือบเบิดนานให้เนาะ โถ มันคือสิเข้าเฮิงเติบอยู่ เพราะว่ากว่าน้าบ่าวลาวสิมาเห็นเนาะ มันกัดเกือบทั่วสวนน่ะ ความพยศ กินจนถอนฮากขึ้นมา โอ้ย คันแม่นไปเข้าสวนคนอื่นเลย เขาจับได้นี่ถืกพร้าเขาแน่ๆ เลยงัวน่ะ เบิ่งแหน่ หลักฐานคาตาขนาดนี้ อีคูณเอ้ย อันนี้นะอยากคือต้นอัน มันเป็นต้นถั่วลันเตาบ่พี่น้อง ข้อยก็บ่เคยเห็น อยากคือต้นมะขามแปนี่เนาะ ของบ่าวหมีเพิ่น ผักชี อุ้ย เดี๋ยวเราสิเก็บผักชีไปอ่อมใส่กระดูกหมู ได้ยินแต่เสียงน้ำอันโตนใส่แท่งจากๆ อยู่ บัดนี้ก็สำบายอยู่อย่างหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าลุงเลินลาวเฮ็ดทางเข้ามา ยังเหลือประตูในนี่อีก แล้วเบิ่งแนมออกไปนะ งัวมันสิเต้น เพราะว่ามันต่ำ งัวผัดงัวเก่ง บัดนี้ลุงเลินลาวตัดทางเข้ามา มันก็สิสำบายอยู่ ถ้ายามไฮ่ยามนาน่ะเนาะ ยู้กอกยู้ก้าก็ได้ แต่ก่อนน่ะใส่ประตูทางพุ้นแหละ รถมันเข้าบ่ได้ ลุงลาวเฮ็ดทางตัดไปคอกหมูลาวพี่น้อง ลาวมาน้ำไว้แล้ว ใกล้ลาวสิมาเทพื้นเทหยังเลยแหละ มาน้ำไว้สองสามมื้อ แต่ว่าเพิ่นยังไปเฮ็ดงานอย่างอื่น เฮ้อ เงียบเหงาเนาะ สบุญ <laughs> เดี๋ยวสวยๆ จั่งนั่งซุมกัน ตอนนี้คนซุมเฮายังไปขึ้นเฮือนผูกแขน ถั่วดินปีนี้ปาลีลาวบ่ได้มาลงมาปลูกนำพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดสวนเพิ่นอยู่ข้างเถียงพุ้นล่ะ ปีที่แล้วนี่ลาวก็ลงมาปลูกนำอยู่ไฮ่นี่ ป๊าด เบี้ยมะเขือเคือนะ ความมาหลาย เกิดตามไฮ่หมากถั่วดิน ผักขมก็พอผักขม ออกห่างจ้า เบิ่งปีนี้นะ ถั่วดินแม่ใหญ่รุ่น ออกเม็ดอีกหมากอยาก ทางพุ้นผัดถี่อยู่ ปลูกแล้วมันเนาะ ມັນບໍ່ຊົວບ່ອນວ່າມົດຄັນມັນກໍມັກ ເວລາເຮົາເໜັບໃນມັນລົງດິນນະ ມົດມັນກໍມາຈໍກິນ. ໄກ່ກໍເຂົ້າສວນແດ່ ຊ່ວງນັ້ນມັນອອກດອກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍວ່າປູກງ່າຍຢູ່ ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ຝຸ່ນໃສ່ປຸ໋ຍ ເອົານ້ຳເຂົ້າລ້າໆ ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍັງຍາກ. ຕົ້ນຜັກຂົມເບິ່ງ ເອົາໄປອ່ອມກະແຊບ ຜັກບ້ານເຮົານະ. ໂອ້ ບັດບ່ອນຖີ່ແລ້ວກະຖີ່ແລະໃຈຢູ່ນີ້ ອອກແບບວ່າບໍ່ສະໝ່ຳສະເໝີ ເປັນຫວ່າງເປັນຫວ່າງຢູ່. ພີ້ ສົນທາງພີ້ພັດອອກຖີ່ຖີ່. ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງທະນູວາວເຂົາເຈົ້າ ກຳລັງຍາວເລີຍ. ອັນນີ້ຕົ້ນຜັກຂີ້ເຫຼັກເດີທຸກຄົນ ປາດ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ບໍ່ໄດ້ເກີດເອງເນາະ ເຮົາປູກອັນນີ້ນະ ອີ່ແມ່ເອົາລົງມາປູກ ຢາກໃຫ້ມັນເປັນຮົ່ມ ເພາະວ່ານາມັນບໍ່ຄ່ອຍມີຮົ່ມ. ພໍໄດ້ແຍງ ບໍ່ຄ່ອຍສະໝ່ຳສະເໝີກັນປານໃດ. ມັນກໍສະບາຍຕາສະບາຍໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເວລາເຂົ້າສວນເຮົາເຫັນສີຂຽວແບບນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຄັນແນມລົງທົ່ງນານີ້ຄ້ອຍເລີຍ ມັນແຫ້ງແລ້ງໂພດ. ດອກໝາກມ່ວງໃນປາຍຊານເຮົາກໍຄືບານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອອກດອກແລ້ວນີ້. ນີ້ ແຕ່ກ່ອນນະມັນຢູ່ທາງຫຼັງບ້ານເນາະ ດອກໝາກມ່ວງເລີ່ມບານແລ້ວ. ອັນນີ້ເປັນໝາກມ່ວງສາມລະດູ ໄດ້ຢູ່ຕົ້ນດຽວ ດຽວຊິເອົາມາປູກໃໝ່ຢູ່ຄັນສະເຮົາ. ນີ້ ຖ້າເບິ່ງປີນີ້ຊິດົກທໍ່ປີທີ່ແລ້ວບໍ່ເນາະ.
ແຕ່ 30 ໝາກບໍ່?
ຢູ່ໃນປາຍຊານໜ້າຖຽງພໍດີເລີຍເນາະ. ບ້ານອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍແນວກິນຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໝາກກະທັນເບິ່ງ ໃນຂ້າງຖຽງຊອນນະມັນສຸກແລ້ວ. ເມື່ອວານນີ້ອັນຊຸມເຈຊີເພິ່ນເຊົ່າລົງມາ ປາດໂທ້ ສະອອນຢູ່ ແຕ່ມັນສົ້ມ ລະດູການໝາກກະທັນສຸກແລ້ວເບິ່ງ. ມື້ວານເດັກນ້ອຍມາເກັບ.
มากะหล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโลดได๋นี่ หลายๆ จ้า มาเก็บไปกินล้าๆ โลดนี่นะ บ่ได้หวงได้ห้ามพี่น้อง มันต้นบักใหญ่นึง ต้นตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พู้นเด้อ อันนี้คือรอบๆ เถียงสาววันเนาะทุกคน ปีนี้ก็คือใหม่อยู่ เพราะว่าแถวนี้นะถมดินใหม่เบิดเลย ในนี่นี่ก็เขาเจ้าเอามาแถมให้แหละ ในบ่อนกี่อีแม่นี่ กับทางหน้าเถียง มันก็เลยเบิ่งคือแปนจังปางอยู่เนาะ แปนแบบฮกๆ <laughs> และก็คูณในนี่รถหนึ่ง 500 บาทเนาะ ซื้อเขาเจ้าเฮ็ดบ่อนไว้ข้าว อันนั้นก้อนเฟืองพี่น้อง เฟืองอัด เฮ็ดบ่อนกองข้าว บัดยามอันนั้น เวลาฝนตกกะกองอยู่นี่ล่ะเนาะ เพราะพื้นปกติมันต่ำเด้ ปีใหม่ก็อยู่ไฮ่อยู่นาจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดี